การที่ตั้งใจจะทำการควบคุมจิตมันเป็นศีล การกำหนดอารมณ์จิตจดอารมณ์ใดมันก็เป็นสมาธิ มีสติคือทำให้มันกำหนดอารมณ์นั้นได้ไม่หนีไปไหนเสีย แล้วก็รู้ตั้งแต่ต้นเลยว่าจะกำหนดอารมณ์อย่างไรแล้วเห็นอะไรรู้อะไรรู้ไปจนถึงรู้อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นปัญญาสมบูรณ์ ก็ตัดกิเลสตัดตัณหาอุปาทาน อานาปานสติระบบเดียวไปปฏิบัติก็เถอะมันจะให้หมด ให้ศีลให้สมาธิให้ปัญญาให้สติ ให้สัมปชัญญะให้ศรัทธาให้วิริยะให้ ทุกอย่างที่จำเป็นแก่การดับทุกข์ เดี๋ยวนี้เราต้องการสตินะให้มีสติถูกต้องเพียงพอ เป็นองค์ที่7ของ มรรค ที่องค์สุดท้ายองค์ที่8ก็คือสมาธิสัมมาสมาธิ จิตใจนี่ถ้ามัน รวนเร มันเลื่อนลอยมันไม่มีกำลัง ให้ต้องทำให้มัน หนักแน่น ลงไปที่จุดใดจุดหนึ่ง นั่นแหละคือสมาธิคือความเป็นสมาธิ รวบรวมกำลังจิต เป็นจุดเดียวให้มากพอ ลงไปที่จุดใดจุดหนึ่ง ที่จิตจะต้องทำการงานในหน้าที่ของจิต แล้วก็ดำรงไว้อย่างมั่นคง มีสติกำหนดอยู่นะมันมีทั้งสติมี ทั้งสมาธิมีทั้งปัญญา หรือมีสมาธิในสิ่งใดมันก็มีทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญา หรือมีปัญญาเห็นแจ้งอยู่ในสิ่งใดก็มีทั้งสติมีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญา ไอ้สามเกลอนี่มันก็ ทำหน้าที่ ร่วมกันเสมอแหละ เดี๋ยวนี้เราก็ได้สมาธิถูกต้อง คือสมาธิชนิดที่จะมีผล ดับทุกข์ได้ เป็นสมาธิที่ประกอบอยู่ด้วยสติและปัญญา สามารถจะทำลายกิเลสหรือป้องกันกิเลส ไปครบแล้วครบแล้ว8 องค์แล้ว ความถูกต้องของความคิดเห็น ความถูกต้องของความดำริต้องการ ความถูกต้องของการพูดจา ความถูกต้องของการทำการงาน ความถูกต้องของการดำรงชีวิต ความถูกต้องของความพยายาม ความถูกต้องของความมีสติ ความถูกต้องของความมีสมาธิ แปดถูกต้อง รวมกันเป็นอันเดียวเรียกว่ามรรคอริยมรรคหนทางอันประเสริฐ อัฏฐังคิกมรรคหนทางอันประกอบไปด้วยองค์แปด อริยอัฏฐังคิกมรรค หนทางอันประกอบไปด้วยองค์แปดอันประเสริฐชื่อมันไปเราะยืดยาวเลย เรียกสั้นๆว่ามรรค คือหนทาง ไปสู่ความดับทุกข์ ประกอบอยู่ด้วยความถูกต้องแปดประการนี่ธรรมะธรรมะแปลว่าความถูกต้อง ธรรมจักรธรรมจักรแปลว่าล้อ แห่งความถูกต้องแปดประการเรียกว่าธรรมะไอ้ธรรมะตัวนี้เราจะเอาละเราจะเอาธรรมะตัวนี้ มาเป็นคู่กับชีวิตเพื่อเป็นธรรมชีวี จะเห็นได้ชัดในตัว ธรรมจักรนะว่าธรรมะนั่นมันแปลว่าความถูกต้องแปดประการ เรียกว่าธรรมะธรรมะคือความถูกต้อง เอาความถูกต้องทั้งแปดประการมาทำให้อยู่ที่เนื้อที่ตัวตลอดเวลาทุกๆอิริยาบถอันนี้เรียกว่ามีชีวิตเป็นธรรมะมีธรรมะเป็นชีวิต คอยดูว่า ความรู้ความเข้าใจความเชื่อนี่ก็ถูกต้อง ความดำริใฝ่ฝันนี่ก็ถูกต้องการพูดจาก็ถูกต้องการงานก็ถูกต้องการดำรงชีวิตก็ถูกต้อง ความภาคเพียรก็ถูกต้อง ความระลึกก็ถูกต้องความตั้งใจมั่นก็ถูกต้องแปดถูกต้องอยู่ที่เนื้อที่ตัว คอยจัดคอยระวังคอย ปรับปรุงให้มันมีความถูกต้องอยู่ที่เนื้อที่ตัว ครบถ้วนทั้งแปดประการนี้ จน พิจารณาดูแล้วโอ้มันถูกต้องมันถูกต้องอะไรก็ถูกต้อง ถูกต้องทั้งแปดประการอยู่ที่เนื้อที่ตัว ไม่ว่าจะเป็นเวลาเดินยืนนั่งนอนหรือไม่ว่าจะเป็นเวลาหายใจออกเข้าก็ถูกต้อง ขอทบทวนใน ระยะ ที่จะต้องรักษา ความถูกต้องนี่ กันอีกสักทีหนึ่งอย่าเพ้อเบื่อ ตื่นนอนขึ้นมายังไม่ลุกจากที่นอน นึกถึงความถูกต้องก่อน มันมีความถูกต้องที่แล้วมาจึงได้รอดชีวิตมาคืนหนึ่งนอน หลับสบายตื่นขึ้นมาแล้วนี่มันเป็นผลของความถูกต้อง เมื่อวานนะ ทีนี้ถูกต้องนี่เราจะต้องดำรงไว้สำหรับจะลุกขึ้นไป สู่ที่ต่างๆให้มันถูกต้อง มันจึงลุกขึ้นจากที่นอนด้วยความรู้สึกว่ามีความถูกต้อง การลุกขึ้นนี่ถูกต้องการลุกขึ้นนี่จะไปทำสิ่งที่ควรทำพอใจในการลุกขึ้นว่าถูกต้อง แล้วก็ยืนก็ถูกต้องก้าวขาไปทีละก้าวละก้าวก็ถูกต้องทุกก้าว ไปที่ล้างหน้า ถูกต้องตลอดเวลาที่ล้างหน้าถ้าสมมติว่าหยิบขันมาล้างหน้ามาถูหน้ามา อะไรก็ตามมันถูกต้องไปทุกกระเบียดนิ้วทุกวินาทีนั่น ต้องเอากันถึงว่าทุกกระเบียดนิ้วนะ นี่พูดถึงพื้นที่ทุกกระเบียดนิ้วพูดถึงเวลาทุกวินาที time and space นะ ทาง time ก็ถูกต้องทุกวินาทีทาง space ก็ถูกต้องทุกกระเบียดนิ้ว เราเห็นความถูกต้องอยู่ที่เนื้อที่ตัวทั้ง ตลอดเวลา จนล้างหน้าเสร็จ อิ่ม ด้วยปีติ อิ่มไปด้วยปีตินั่นไม่ใช่กิเลส อิ่มด้วยกิเลสมันใช้ไม่ได้มันสกปรกแล้วมันกัด ถ้าอิ่มด้วยปีติมันใช้ได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรควรจะพอใจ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 รู้สึกพอใจ ถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจ ทีนี้ไปห้องส้วม ไปห้องน้ำก็ไปด้วยความรู้สึกอย่างเดียวกัน ทุกก้าวย่างพอนั่งลงที่ส้วม ก็ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วพอใจแล้ว จิตก็เป็นสมาธิด้วย ทำหน้าที่ถ่ายจาระถ่ายปัสสาวะถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วทุกวินาที จนกว่าจะเสร็จ ถ้าออกมา ก็ถูกต้องพอใจออกมา จะไปห้อง อะไรแต่งตัว ก็ถูกต้องตลอดเวลาในห้องแต่งตัว จะหยิบผ้าจะนุ่งผ้าจะผลัดผ้าจะอะไรก็แล้วแต่ ถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วถูกต้องทุกวินาที ที่ไปไหนไปห้องกินข้าว ถูกต้องทุกก้าวย่างไปในห้องกินข้าวถูกต้องแล้วนั่งลงแล้ว มีช้อนมีจานตักข้าวใส่ปากเคี้ยว ถูกต้องอยู่ทุกกระเบียดนิ้วและทุกวินาที อย่าเปิดโอกาสให้กิเลสเกิดขึ้น อย่างนี้จนกินข้าวเสร็จ จึงออกมาด้วยความถูกต้องไปไหน ไปทำงาน จะลงบันไดไปทำงานทุกก้าวย่างถูกต้องขึ้นรถก็ถูกต้องทุกวินาทีถูกต้อง ไปสู่ที่ทำงาน ก็ถูกต้องแล้วเข้าไปในห้องทำงาน ด้วยมีสัมมาทิฏฐิรู้ไอ้งานงานงานเนี่ยคือทางให้รอด การงานคือธรรมะธรรมะคือสิ่งที่ช่วยให้รอดท่านขอบใจการงาน ยกมือไหว้ ที่ทำงานไหว้ห้องทำงานไหว้โต๊ะทำงาน หรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานสักครั้งหนึ่งก็ยังดี ถ้าสมมติว่าเป็นชาวนาไปไถนาเนี่ยยกมือไหว้ควายใช่ไหม ยกมือไหว้คันไถยกมือไหว้อะไรก็ได้ ที่เป็นอุปกรณ์การทำนา เป็นการรู้บุญคุณของมันสำรวมจิตใจสำรวมสติสัมปชัญญะ ว่าการงานนั่นน่ะคือพระเจ้า การงานคือหน้าที่หน้าที่มันช่วยให้รอดหน้าที่คือพระเจ้า พระเจ้าที่แท้จริงยิ่งกว่าพระเจ้าไหนก็คือหน้าที่การงานนั่นเอง เมื่อเข้าไปในห้องทำงาน มันก็ยกหลับตาที่ ยกมือไหว้ ประนมมือให้แก่ที่ทำงานให้เกียรติแก่ที่ทำงาน ถ้ามีเครื่องมือเครื่องใช้โดยเฉพาะก็ประนมมือให้เกียรติแก่เครื่องมือเครื่องใช้โดยเฉพาะ ไม่บ้าหรอกไอ้คนโง่เท่านั้นที่มันจะเห็นว่าบ้า แต่คนนี้มันมีสติสัมปชัญญะ มันมีสติก่อนแต่ที่จะทำงาน เหมือนที่เขาเรียกว่าทำอะไรตั้งนะโมเสียก่อนทำอะไรตั้งนะโมเสียก่อน คือสำรวมสติให้ดีเสียก่อนแล้วจึงลงมือทำงาน เขาสอนกันมาอย่างนี้แต่สมัยโบราณเด็กๆสมัยโบราณสมัยอาตมานี่ยังเหลืออยู่ จะขึ้นต้นไม้เนี่ยพนมมือกับต้นไม้ว่านะโมตัสสะภะคะวะโต แล้วจึงขึ้นไปหมายความมันขึ้นไปด้วยสตินะมันสำรวมสติเสร็จแล้วนะ มันจึงพลาดยาก จะทำงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันพนมมือว่านะโมซะก่อน ดูคล้ายกับบ้า สำหรับคนโง่ แต่ผู้มีสติปัญญาก็จะถูกต้องแล้วที่ทำอย่างนั้น มันคุ้มครองกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนู่น มีสติสัมปชัญญะเมื่อทำการงาน นี่ก็บูชาการงานแล้วก็ทำการงานสนุก เหงื่อออกมา ก็กลายเป็นน้ำมนต์เย็นเลยเหงื่อออกมากลายเป็นน้ำมนต์เย็นเลยก็ทำงานสนุกทำงานได้มาก ถ้ามันมีความโง่มีจิตเป็นกิเลสพอเหงื่อออกมามันก็โกรธโกรธก็ทิ้งการงานไปขโมยดีกว่าไปปล้นไปจี้ไปดีกว่า เดี๋ยวนี้เรารู้ว่าหน้าที่คือสิ่งที่จะช่วยให้รอด เหมือนกับพระเจ้า แล้วก็มีสติทำการงานดีที่สุดทุกระยะทุกขั้นตอนที่ออฟฟิศสำหรับทำงาน พอใจ ถูกต้องพอใจนี่อย่างนี้รู้สึกในตัวเสมอ ก็ทำการงานที่จะทำบางคนคิดว่าจิตคิดสองอย่างพร้อมกันอย่างนี้ได้ที่จิตมันคิด กัน รู้สึกสองอย่างพร้อมกันได้ ตัวอย่างง่ายๆถ้าเราเกลียดใครโกรธใครอยู่ในใจมันก็อยู่ในใจจะเดินไปไหนก็เกลียดอยู่ในใจ จะไปกินข้าวมันยังเกลียดอยู่ในใจจะไปอาบน้ำมันยังเกลียดอยู่ในใจความรู้สึกที่เกลียดอยู่ในใจมันก็มีอยู่แล้วก็ทำอะไรไปได้ นี่ก็เหมือนกันแหละให้ความถูกต้องและพอใจอิ่มเอิบอยู่ด้วยปีติเป็นธรรมะปีตินี่อยู่ในใจ แล้วก็ทำงานไปทำงานไปแล้วแต่ใครจะมีหน้าที่การงานอะไร อย่างคนไถนานี่ก็ไถนาไป ในใจรู้สึกถูกต้องและพอใจอิ่มเอิบปีติอยู่เสมอ นี่คือธรรมะธรรมะธรรมะชีวีธรรมะชีวี มันมีความรู้สึกว่าถูกต้องถูกต้องแล้วก็พอใจ ถูกต้องนั่นคือธรรมะแล้วก็พอใจ เป็นธรรมะชีวีเมื่อกำลังไถนาอยู่เมื่อกำลังทำสวนอยู่เมื่อกำลังค้าขายอยู่เมื่อกำลังทำงานในออฟฟิศอยู่เป็นกรรมกรล้างท่อถนนถีบรถสามล้อก็พอใจพอใจถูกต้องพอใจ นั่งขอทานอยู่ก็ถูกต้องและพอใจ ไม่เท่าไรแล้วมันหมดปัญหาแล้วมันเจริญก้าวหน้าจนหมดปัญหาหมดความยากจนหมดปัญหา ทำงานเสร็จแล้วจะกลับมาบ้านก็อย่างเดียวกันอีก ถูกต้องพอใจทุกฝีก้าวย่างขึ้นบันไดเรือนก็ถูกต้องทุกขั้นบันได จะไปอาบน้ำจะไปกินข้าวจะเป็นอะไรอีกก็ถูกต้องและพอใจจนกว่าจะถึงเวลานอน อย่าเพิ่งหลับ เข้าไปในห้องนอนจะนอนแล้วก็ประมวล รวบยอดงบดุลวันนี้ มีแต่ถูกต้องและพอใจ ยกมือไหว้ตัวเองเสียที ยกมือไหว้ตัวเองเสียทีนั่นแหละความหมายแห่งธรรมะชีวี มีชีวิตเป็นธรรมะมีธรรมะเป็นชีวิต จึงพอใจในชีวิตชนิดนี้แล้วยกมือไหว้ตัวเองเสียที ธรรมะชีวีก็จบลงไปวันหนึ่งก็นอนฝันไม่ต้องฝันร้าย จนกว่าจะตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นก็ทำอย่างเดียวกันอีกก็อย่างนี้ทุกวันทุกวันเป็นธรรมะชีวี